ใช้งบประมาณจริงๆก็อาจจะเป็นต้นเป็นเป็นต้นปีหน้า แต่ไม่ได้หมายความว่างบประมาณเป็นขีดจำกัดในการที่จะไม่ให้เราทำงาน ผมเชื่อว่ามี Quick win หลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้ เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน หรือแม้กระทั่งยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็สามารถทำได้ เรื่องของการที่เราจะต้องทำอะไรที่ทำได้ก่อนก็ทำถ้าเกิดว่าอะไรทำได้ อะไรที่เป็น Quick win เพื่อให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเราได้ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ผมอยากจะให้เข็นออกมาได้ก่อนนะครับ เวลาที่เราไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน อย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ปกติมันก็จะมีคำอธิบายอะไรอ่ะ ติด
ฮะ
งบประมาณ ติดกฎหมาย
เออ ใช่
ติดระเบียบ
ติดทุกอย่างอะ
ติด ติดระบบ
เออ
อย่างนั้นอย่างนี้
ติดอยู่อย่างเดียวไม่เดินหน้าเลย
แนวคิดนายกเศรษฐาบอกว่า
อืม
ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นนะคะ ลองสรุปดูหน่อย
ครับ
ว่าในมุมมองของนายกเศรษฐาต้องอะไรบ้าง ต้องที่หนึ่งค่ะ ทำไม่ได้ไม่มีคำนั้น
อืม
ต้องไม่มีคำว่าทำไม่ได้ อ่า เพราะว่าประชาชนเลือกให้เข้ามาแก้ไขปัญหาให้ได้ทุกอย่าง ต้องที่สอง ต้องไม่มีข้อจำกัดการทำงาน ทั้งเรื่องงบเวลากฎหมาย บางเรื่องแค่ปรับกฎหมายก็แก้ได้นะ ไม่ต้องใช้งบด้วย บางเรื่องต้องเร่ง รอเวลาไม่ได้นะคะ ต้องที่สาม ต้องลดช่องว่างระหว่างฝ่ายบริหารกับประชาชน ก็คือย้ำให้ครม.รัฐมนตรีทุกคนเนี่ยต้องติดดินด้วย สื่อสารโดยตรงกับประชาชนด้วย
อืม กับอีกคำหนึ่งที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยอะไรที่มันเป็น Quick win
อ่า
ก็ต้องทำให้ได้
มันคืออะไร
ถ้าไปดูนิยามของคำว่า Quick win จริง
อ๋อ
ๆมันคือแผนปฏิบัติงานที่เร่งรัด
ค่ะ อืม อืม
นะมาจากคำสามคำเห็นไหมครับ quality quickness แล้วก็
ค่ะ
quantity คุณภาพความรวดเร็วแล้วก็ปริมาณ สามคำนี้
อ้ออ้อ
คือต้องรู้องค์ประกอบเนื้อแท้ของเป้าหมายทำให้เกิดผลลัพธ์ ต้องเลือกวิธีการที่เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วเห็นผลได้ทันที
อืม
ต้องมองเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินงาน
โอ้โฮ
นะโดยสรุป Quick Win ก็คือการสร้างผลลัพธ์ที่รวดเร็วเห็นผลทันตาทำให้เป้าหมายระยะสั้นประสบความสำเร็จ สร้างแรงจูงใจ สร้างความสำเร็จในระยะยาวได้อย่างแท้จริง
อา
นี่คือแนวคิดตอนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะจริงๆ
ค่ะ
นายกเศรษฐาจะมีอีกแนวคิดหนึ่งที่ท่านพูดในการให้สัมภาษณ์กับการทำธุรกิจของแส